บัดนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางจุไรรัตน์ พิบูลเวช ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name raṭṭhabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name raṭṭhabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name raṭṭhabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā titare samasambhavena loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍita ตชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมมะโลกัมหิเกหิจิกัตถันจุปาราภานียังกันเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณากายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมานะสีสุทธปัสสาทฐานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิ พิปูชเนยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมานิยะ เมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวัง ขณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัทธสุเกสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมปิปมานะภูโตโลกุตตราภิสมะโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิส ยะจยายะอยัมปิโหตุวัตุตตเยปริ จิตโตสุปสาทกาโร แปดนะมะกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะราปกัตโถสามังวังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจยันโตปา เปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังเสราสานะมามิโรกัสสะ นาทัจจวินายกันจะตันเตชะเสสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะ โชโยวิยาตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะ ทารัสสะธารีสาตาวโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิราสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะ กิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวัดันตังศิรสานะมามิพุทธานุพุทธังสมะศีลทิฏฐิงตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายา รัฐสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวิวัตถุต ยัสสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา